ครับผมสวัสดีครับครับ ตอนนี้อยู่กับเรานะครับ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ มาทำบุญเนาะ มาทำบุญนะครับที่ นี่นะครับโบสถ์ สองชั้น นะครับ โบสถ์ในน้ำ สวยงามมากนะครับ สถานที่โอ พระอาจารย์ท่านบอกว่าเพิ่งจะเริ่มสร้างได้2 ปีนะครับ นี่ครับ พุทธเมตตาโอ้ยไม่ใช่ครับ สมปรารถนา ใช่ไหมหลวงพี่ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูป้ายนะครับ สุดยอดมากนะครับในเพิ่งสร้างได้2 ปี ยัง นี่ บูชาหลวงพ่อสมปรารถนาครับ นี่ครับ สวยงามมาก สวยงามมาก เพราะว่า เพิ่งสร้างเพิ่งมาอยู่ได้2 ปี 3 เดือนนะครับ วัดตรงนี้เพิ่งจะ หลวงพ่อสมปรารถนา
สมหวัง
ครับ
เอาข้าวสารขึ้นไปถวาย
ศาลา
เข้าทำบุญ
คุณยาย
นี่ตรงนี้แบกขึ้นไปถวายพระอาจารย์เลยข้าวสาร ทำบุญต่อ
นี่นะครับพญานาค ตอนนี้ทำเนี่ยครับออกแบบสวยมากนะครับ พระอาจารย์ท่านออกแบบได้สวยมาก มีศาลามี แต่ตรงนี้นะครับ ผมได้สอบถามพระอาจารย์อยู่ว่า คือเดินเรื่องไว้หมดแล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นวัด เป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นศาลาหรือเปล่านี่ นี่ครับโบสถ์โอ้พญานาคนี่ยาวมากนะครับ ท่านใดมีโอกาสก็มาทำบุญได้นะครับ มาทำบุญได้ วัดป่าบึง อะไรนะครับหลวงพี่ วัดป่าบึงโพธารามนะครับ บึงโพธารามนะครับนี่ บ้านโคกสมบูรณ์นะครับ ตำบล โนนชัยศรี โพนทอง นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่นะครับ ต่อไปก็จะมีพญานาคนะครับ บนนี้แหละ เดินเข้าเนาะ เป็นโบสถ์สองชั้นนะครับ ดูแล้วโอ้โห สุดยอดมากนะครับ ออกแบบอันนี้จะทางนู้นจะเป็นประตูโอจะเป็นบันไดนะครับนน บันไดรอบ นะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับ ญาติธรรมสายบุญท่านใดต้องการนะครับ ที่อยากจะมาร่วมบุญนะครับ มาสร้าง โบสถ์นะครับสองชั้น สามกับชั้นในน้ำ บึงโพธารามนะครับ มีบึงหนองใหญ่นะครับนี่สวยงามเลย สถานที่ร่มรื่นนะครับ เย็นสบายนะครับ มีโอกาสนะครับก็มาร่วมนะครับสร้างบุญนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ สวยจริงๆนะครับ อันนี้เป็นชั้นล่างนะครับนี่ ชั้นบน สวยงามครับ ชั้นบนนี่น่าจะยังขึ้นไม่ได้นะชั้นบนนะครับ แต่ชั้นล่างนี่โอ้ นี่ชั้นล่างนะครับ นี่ทำขนาดนี้ไม่ต้องทำใหญ่มากเนาะ โล่งนะครับ ดูแล้วโอ้ พระอาจารย์ท่านอยากให้เอาช้างมาอยู่นะครับ วันก่อนท่านนิมนต์ไปดูช้างนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อสมปรารถนาครับผม อันนั้น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สร้างได้สวยออกแบบได้สวยนะครับ แล้วก็ร่มรื่น เย็นสบายมากนะครับ โอ้ตรงนี้คานนี่หักเลย เพราะว่าดินเนาะดินน่าจะ ยังไม่อยู่ตัว ดินยังยุบอยู่นะครับ นี่นะครับ ขอพรหลวงพ่อ สมปรารถนานะครับ สมปรารถนา โอ้สร้าง2 ปี 3 เดือนนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ2 ปี 3 เดือน คือเริ่มมาก่อตั้งเพิ่งได้2 ปี 3 เดือนนะครับ อุโบสถนี่ก็ใกล้จะ เสร็จนะครับ แล้วก็เวลามีแห่เนาะก็จะมีแห่รอบๆนะครับ ก็จะแห่ไป ตามทางที่สร้างไว้นี่แหละครับนี่ก็จะนี่ ดูโอ้โห อลังการมากนะครับ สถานที่พื้นที่นะครับนี่ เพราะว่าเพิ่งมาสร้างใหม่เนาะยังไม่ได้เป็นวัดนะครับ ยังไม่ได้เป็นวัด ก็น่าจะเป็นที่พักสงฆ์อยู่เนาะ วัดโพธารามนะครับ วัดป่า เป็นวัดป่านะครับ เป็นวัดป่า นี่ครับ ออกแบบได้สวยสดงดงามเลยนะครับ ออกแบบได้สวยสดงดงาม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็คงจะเดินทางกลับเนาะ
เส้นดอกยองห้าคอยสับความ
สองฟองนะสองนะ
นี่ลงทางเลยจ้ะ ขึ้นได้
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นบนก่อนนะครับ นี่ดูชั้นล่างเสร็จแล้วก็ขึ้นไปดูชั้นบน <coughs> ลองทำไมข้างลือสันหรือเปล่า นี่ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะร่วมบุญนี่ได้เลย ออกแบบสดสวย สวยสดงดงาม นี่นะครับ โอ้โห ก็ใกล้ความจริงแล้วนะครับนี่ ไม่ได้ทำใหญ่นะครับ แต่ก็โอ้โห พอดิบพอดีอะครับนี่สวยงามมาก <coughs> สวยครับ นี่ขึ้นมาอยู่บนนี้ก็ นี่ครับ หลวงพ่อสมปรารถนา สาธุขอให้ลูกหลานขอพร ขอพรอันประเสริฐจากหลวงปู่ สมปรารถนาหลวงพ่อสมปรารถนา ขอให้หลวงพ่อสมปรารถนาจงอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพร ให้ลูกให้หลาน มีสุขภาพแข็งแรง พร้อม FC ด้วย ให้มีสุขภาพแข็งแรง ประกอบธุรกิจการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ การงานขอให้ก้าวหน้า การค้าขอให้ก้าวไกล ขอให้สมปรารถนา สมกับว่าหลวงพ่อสมปรารถนานะครับ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกๆประการนะครับผม กราบสาธุ สาธุ ขอให้กุศลผลบุญในครั้งนี้ที่ข้าพเจ้า ได้มาร่วมสร้างบารมีในครั้งนี้จงหนุนนำให้กับ FC ทุกท่านทุกคน ที่เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ทุกทุกท่านจงประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันครับผม เข้าก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อให้กำลังใจนะครับ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับผม สวัสดีครับ